สี่วันเกิดนี้คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ วัตถุมงคลของเก่าจะกลับมา รวยทันตาเห็น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกากบาท X ตรงกลางหัวใจทุกท่าน วัตถุมงคลเก่าจะกลับมาค่ะฟังดูแล้วเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ เรื่องเหล่านี้ถ้าท่านเป็นสายมู มีกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ท่านต้องเชื่อนะคะ ของเก่าวัตถุมงคลต่างๆไม่ใช่อยู่ดีๆจะบังเอิญได้มา บางคนต้องอธิษฐานจิต ถึงแม้บางทีเห็นราคาถูกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าจิตก็ดลบันดาลไม่ให้เอา ให้กังวลแล้วก็หลุดไปทุกทีเลย มีคนมาปล่อยให้ มีคนมาเช่า มาแบ่งให้ก็หลุดไปทันที ก็ไม่ใช่ของท่าน ก็ไม่ใช่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึง สี่วันเกิดรวยทันตา วัตถุมงคลเก่าจะกลับมา กากบาท X ตรงกลางหัวใจ ดวงชะตาถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่ว่าของเก่าก็ยังมีติดตามตัวมาของคนลายมือกากบาท มันมาช่วย มันมาเสริมพลัง มันมาพลิกชะตาชีวิต บางคนได้มาแล้ว แต่ว่าไม่เอามาขึ้นคอ ไม่เอามาบูชาให้ดี ก็เหมือนวัตถุมงคลเก่าของท่าน มันมีของดี ไม่ว่าจะเป็นคาถาเวทมนต์ต่างๆ ที่ติดตามตัวท่านมา คนลายมือกากบาท ไม่ว่าจะมีเซนส์ทำให้ท่านรู้สึก รูป รส กลิ่น เสียง เข้ามาในชะตาชีวิต รู้สึกแปลกๆ สัมผัสได้ แต่บอกคนอื่นก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะเรื่องพวกนี้ต้องลองด้วยตัวเอง อย่างที่หลวงปู่ท่านว่า อย่าฟัง อย่าเชื่อใครง่ายๆ ให้ลองเอง มันเป็นปัจจัตตัง ให้ลองเลย ให้รู้ ไม่ใช่ดูแต่คนอื่น แล้วก็นั่งวิเคราะห์ ไม่ใช่ค่ะเราก็พูดตามที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ เรามาดูกันค่ะ สี่วันเกิด แต่เราก็จะไล่ทั้งเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใช่ ไม่ใช่ เป็นการดูดวงชะตาของคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ แต่ท่านไม่ใช่ลายมือกากบาท ท่านเป็นคนที่มีจิตสัมผัส หรือว่าอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่เชื่อเรื่องทางด้านสายมูเตรู ก็ฟังคลิปนี้ค่ะ คนเกิดวันจันทร์เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคแต่ว่ารวยทันตาไหมไม่ใช่ค่ะมีวัตถุมงคลของเก่ากลับมาไหม ดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์บ่งบอกได้เลยว่าวัตถุมงคลท่านได้มาอยู่แล้วท่านที่มีมาอยู่แล้วของดีติดตามมาอยู่แล้วแต่ว่าจะมีเพิ่มไหม มีแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ในคลิปนี้ที่บอกว่ารวยทันตาโดยวัตถุมงคล ว่าท่านรวยอยู่แล้วท่านเฮงอยู่แล้ว ปังอยู่แล้วท่านรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ถ้าใครบอกว่าช่วงนี้ดวงหนูไม่ดีแต่ว่าก็ไม่อดตายใช่ไหม ไม่ถึงขั้นที่จะต้องเจ็บปวดรวดร้าวทุกทรมาน ที่จะต้องจมลงไปในดินท่านก็ฮึดขึ้นมาสู้ทุกทีเลยค่ะ เพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนนั้นได้มาไม่เท่ากันแต่ว่าท่านมีของดีติดตามตัวท่านมาอยู่แล้วมีเอกกากบาทตรงกลางหัวใจประทับอยู่ในมือบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ที่ดีๆกำเนิดมาให้แก่ตัวท่านมันเป็นตราที่ติดตัวท่านมาไม่ว่าจะเป็นปานเป็นไฝ มันก็บ่งบอกออกมาอย่างนั้นแหละว่าเป็นคนดวงชะตาแบบใด มันฟ้องออกมาเลยนะดวงชะตาเป็นเกณฑ์ที่ดีคนเกิดวันจันทร์ สำหรับคนเกิดวันอังคารรวยทันตาเห็นวัตถุมงคลจะกลับมาแล้ว โดนปัญหาต่างๆรุมมาแล้วเจ็บปวดรวดร้าวต่างๆแสนทุกข์ทรมานทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมเราเข้ามาทำให้ท่านไม่โอเคเลยความรู้สึกมันแปลกๆในชะตาชีวิต มันจะไปมันก็ไปไม่สุดเพราะบทมันจะขึ้นมันจะร่ำรวยมันก็โดนฉุดลงมาไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นก็ได้เช่นกัน แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ท่านเจอวัตถุมงคลที่เป็นประจำตัวของท่านที่เขาเรียกว่าถูกชะตาชีวิตใส่เข้าไปแล้วรู้สึกมันเฮงรู้สึกมันปังรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคท่านก็เช่นเดียวกันดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ถือว่าเป็นคนที่มีสื่อเร้นลับจะรวยทันตาด้วยวัตถุมงคลจะกลับมาอยู่ดีๆก็ได้มาอยู่ดีๆผู้ใหญ่ใจดีก็เอามายื่นให้ อยู่ดีๆท่านก็ไปเปิดเจอแล้วก็ประมูลมาได้ประมาณนี้เลยค่ะ อยู่ดีๆดวงชะตาก็จะเปิดด้วยวัตถุมงคลนี้จะมาหนุนดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองถ้าเป็นคนลายมือกากบาท เราขอแนะนำให้มีปู่ฤาษีค่ะแต่บางทีวัตถุมงคล ของเก่าท่านก็มีอยู่แล้วติดตามตัวท่านมาคนเกิดวันอังคารจะพลิกชะตาชีวิตรวยๆค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธดวงชะตาจะเฮงจะปังจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จแต่ว่ายังไม่มีอยู่ในเกณฑ์ในคลิปนี้ดวงชะตาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าวัตถุมงคลของเก่าท่านกลับมาเมื่อไหร่เป็นเรื่องแต่ว่ามันเปิดแล้วแต่มันยังไม่มาท่านอาจจะต้องฝืนเขาเรียกว่าฝืนชะตาตัวเอง ทำยังไงก็ลองหาวัตถุมงคลดีๆมาขึ้นคอค่ะดวงชะตาของท่านจะเปิดร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีบอกได้เลยว่าอยู่ในเกณฑ์ดวงชะตาจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสิ่งดีๆจะบังเกิดกับตัวท่านรวยทันตารวยแบบพลิกกระทันหันคนเกิดวันพฤหัสบดีวันครูวันดีจะแช่มชื่นประสบความสำเร็จ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ชะตาชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่จะรวยค่ะรวยทันตาทันใดวัตถุมงคลของเก่า ได้มาเลี่ยมทองขึ้นคอเลยค่ะเป็นของเก่าของท่านดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ มันดวงแข็งอยู่แล้วยิ่งเสริมดวงด้วยของเก่าของดีของตัวท่าน จะพลิกชะตาชีวิตจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จรวยรวยเฮงเฮง สำหรับคนเกิดวันเสาร์บ่งบอกได้เลยว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาชีวิตที่จะรวยขึ้นมาทันทีทันใด ของเก่าท่านติดตามตัวท่านมาแล้วมาหนุนนำชะตาชีวิตพลิกชะตาชีวิตให้รวยทันตาทันใด วัตถุมงคลของเก่าใส่ขึ้นคออาราธนาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์มีพรหมวิหารสี่เมตตามุทิตาอุเบกขาสิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเฮงเฮงรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ถึงคนเกิดในวันอาทิตย์จะไม่อยู่ในเกณฑ์แต่ว่าทำไม มีกากบาทขึ้นตรงกลางเนินพฤหัส ดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเขาเรียกว่าเทวดามาจุติ บุญกุศลวาสนาอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชะตาชีวิตเป็นผู้รอบรู้ ทำอะไรก็จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ แต่ว่ายังต้องใจเย็นๆนะ ยังไม่ถึงเวลา แต่ว่าถ้าท่านทำตัวเอง ใครก็มาฉุดดวงชะตาท่านไม่ได้หรอก ท่านจะสมหวังดังใจหมาย ประสบความสำเร็จ รวยๆ เฮงๆ แน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ